หมู่บ้านสุสานลอยฟ้า ฟิลิปปินส์หรือชื่อภาษาอังกฤษคือ Hanging of Coffin of Sagada โอ โอเค ไม่รู้ว่าเขาตั้งอะไรซะสูงเชียวแหละฮะ โอเค พูดถึงสุสานลอยฟ้าที่หมู่บ้านซากาดานั้น หมู่บ้านเล็กในหุบเขาทางตอนเหนือของฟิลิปปินส์ที่มีการทำพิธีศพที่ค่อนข้างแปลกประหลาด คือการเอาไปแขวนไว้ข้างหน้าผาสูงชัน ซึ่งพิธีนี้ชาวบ้านเขาสืบทอดกันมากว่า 2,000 ปีแล้ว ที่ต้องนำไปอยู่บนที่สูงขนาดนั้นก็เป็นไปตามความเชื่อที่ว่า ยิ่งแขวนโลงไว้สูงมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเพิ่มโอกาสให้ผู้ตายนั้นเข้าใกล้ดวงวิญญาณบรรพบุรุษได้มากที่สุด รวมไปถึงการป้องกันขโมยศพด้วย แม้จะไม่ได้มีความสยองขวัญอะไรมากนัก แต่เวลาที่โลงเริ่มเก่าผุพังแล้วศพข้างในโล่งมาก็เป็นภาพที่ชวนขนหัวลุกอยู่ไม่น้อย โอ้ อันนี้ก็คือแอบขนลุกไว้ตอนท้ายอะไรฮะ ถ้าเกิดศพหล่นหรือโลงเก่าผุพังขึ้นมาเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะ ต้องมาเปลี่ยนทุกครั้งเลยอ่ะ